สวัสดีครับวันนี้ อาจารย์มาแจ้งข่าวสำหรับท่าน ที่อยากติดตามห้อง วี ไอ พี นะครับ วันนี้อาจารย์ก็เน้นศูนย์หลักสิบบนตัวเดียวเน้นๆเนี่ยตามนี้ครับ บนออกสามศูนย์สาม นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เน้นบนนะห้าหกสี่หกศูนย์หกศูนย์สามศูนย์แปด ตอนนี้หวยอาจารย์ลงที่ เคยบอกไว้ครับว่าไปที่ช่อง อาจารย์แอดหวยรัดนะครับตรงนี้จะโพสเฉพาะวิชาชีพเพราะว่าโดนปิดไม่ให้โพสเดี๋ยวโดนลบช่องครับ เดี๋ยว วิชาตัดผมท่านที่มาเรียนก็จะหายไปหมดครับ อาจารย์ก็เลย ต้องไปโพสที่ ช่องอาจารย์แอดหวยรัดนะครับบอกแค่นี้ บอกมากไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน โดนแบนนะครับเพราะทำผิดกฎชุมชนนะครับว่าโพสต์หวยใต้ดินครับ แต่อาจารย์ก็สนับสนุนหวยรัฐบาลเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาแจ้งข่าวแค่นี้ สวัสดีครับ